โอ้โหนาะคอรได,ดเมนชันทุกคนเียไวโอเลตเขียไวโอเลตนาคอร์ดัตินโอเคครับผมตอนนี้มาอยู่กับแฟกเซอร์ Store, I X e R, นะครับแฟกเซอร์สโต F I X S E R ครับอย่างแรกเราต้องเข้า Discord ก่อนนะครับก็กดมาในคลิปไหนก็ได้นะแล้วก็ลิงกนะ์ d i s c o ค d รับลิงก์เว็บเนี่ยก็จะอ,อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับนี่น,นี่คือลิงก์ Discord นครับให้ copy มานะครับก็คือผมแนะนำให้เข้า Discord ดีกว่านะครับ เพราะว่าเว็บเนี่ยบางคนมีปัญหาจะได้ติดต่อทาง,ทนะงทดีสอรตนะคอรีดิสอร์ดกจะเอามาวางใน Google Map ที่ผมทำเลย <c oughs> ก็พอทำเสร็จปุ๊บก็จะเข้าดี่อร์มแบบนี้นะครับพอเข้า <c oughs> ปุ๊บก็ลองหาห้องที่ชื่อว่าสุ่มไอดีครับนี่หาดูอ่าเจอแล้วอยู่แถวแถนี้ครับอ่าพอเข้ามาปุ๊บใช่ไหมก็ลองอ่านรายละเอียดอ่านการเคลมอ่านคำเตือนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดไปที่เว็บตรงนี้ผมกดได้เลย กดเงนินกันเข้ามาปึ๊บกดมาปึ๊บก็จะมีหลากหลายราคาก็จะมีตั้งแต่5าบาทยัน300อย่ะ300นี่คือได้100 ID ดีนะครับทุกคนก็คือราคาเหมานะแต่ผมจะเลือกที่จะซื้อ5บาทนะครับตอนแรกมันก็ซื้อไม่ได้กันหอดใเข้าสู่ระบบก่อนนะครับเราก็ต้องมาสมัครสมาชิกกันก่อนเรือเป็นตั้งชื่ออะไรก็ได้นะเนี่ยอย่างเช่นคิง2องามเนี่ยก็ตั้งไม่ได้ครับแต่ผมเอาชื่ออื่นดีกว่าเอาเป็นไลออนคิง3 2 1สองหนึ่งแล้ว พินนะครับตั้งเป็นเลขหกหลักลาดพานเอาเป็นไรก็ได้ครับตผมตั้งนี้แหละนะครับโอเคแล้วก็กดสมัครครับแล้วก็รอแป๊บหนึง่งก็ระหว่างรอเนี่ยก็ถ้าทุกคนอยากได้รหัสดีนะครับก็ต้องเพิ่มราคาไรนะครับก็ห้าบาทก็มีคุ้มด้ยครับห้าบาทก็คุ้มนีผมแนะนำห้าบาทแหละยังไงก็คุ้มแน่นอนครับโอเคพอขึ้นตําเลตุเบใช่ไหมครับเรจะเข้ามาหน้านี้แล้วแล้วก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้วเข้าไปที่หมวดหมู่โพรอาร์วีนะครับแล้วก็จะมีสูบอากาศเกดเข้ามากดามาปุ๊บผมจะเลือกซื้อห้าบาทครับก็กดเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อเลยแต่ตอนนี้ยังไม่เติมนะครับอาต้องไปเติมเงิน,นงก่อน่อะกดตามผมเลยกดมาปุ๊บผมเลือกซองอ่างเปานะครับในการเติมเงินวิธีการเอาซองอ่างเปาเนี่ยก็ไปเข้าโทรมันนี่ครับแล้ปั๊บปี้ซองอ่างเปากันมาหรือทําตามรูปก็ได้นะครับผมขอซองอ่างเปากันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค <Okay S 1> <นะ S 2> ครับตอนนี้ผมได้ซองอ่างเปามาแล้วนะก็เติมไปสิบบาทนะครับพอได้ปุ๊บแล้วก็ไปที่หน้าหลักก่อนนะครับที่หน้าหลักนะแล้วคลิกเหมือนเดิมเลยาะวาวี A v แล้วก็สุม่มรหัสครับผมเลือกที่ห้าบาทมันก็มาซื้อห้าบาทนั้นผมจะซื้อสักสองไอเดียนะรอบนี้ผมซื้อสองไอเดีย้นะครับมาดูว่ามันคุ้มจัดประหลัดบอกนะครับสต็อกก็ยังหมดแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมาเติมให้ตลอดนะครับไม่มีหมดอน่ะ โอเคก็รอครับผมซื้อก่อนไะดดีแรกหมุนนานนิดนึงแลช่วงนี้อ่าเน็ตไม่ค่อยดีนะครับอ่าก็กดใช่ได้นะมกี้มันขึ้นมานะลอกดประวัติก็กดใช่มาคนระับถ้ากดไม่ทันมากดตามผมนะประวัติกันสั่งซื้อตรงนี้กดประวัติกันสั่งซื้อกดที่โปรไฟล์กดมาการสั่งซื้อแล้วก็ประวัติกันสินค้าทั่วไปนี้อ่บาบอสซื้อสินค้าทั่วไปลิ้นกุ้เป็นไรเนี้ยอ่าโอเคเดี๋ยวผมซื้ออันก่อนนะครับ พราะผมซื้อสองอันนะเอากดซื้อไปเหมือนเดิมปึ้มก็รอเว็บมันเว็บมันดีแหละแต่นเน็ตองการนิดนึงปึ๊บอ่าแล้วก็ขึ้นมานะครับแล้วก็จะได้รหัสนะกดดูข้อมูลหน่อยนะรหัสก็จะขึ้นอย่างนี้อ่าโอเคโอเคไปดูในเกมครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูเลย l e s t a b l โอเคครับมาอยู่กันในเกมแล้วนะครับโอเค รหัสแรกนะก็ copy มาจากเว็บไซต์นะเรามาวางนะแล้วเราก็ copy ตรงรหัสออกนะครับกดตัดไปแล้วก็ลบจุด2จุดออกก็วางรหัสไปนะครับแล้วก็ล็อกอินเลยแล้วก็รอนะครับก็มาดูวรหัสแรกนะว่าจะเป็นยังไงเข้ามาก็มีอยู่นะมีคูปองมีค่าคูปองสกินร้อยสามิอ็ดสกินว่ะโอ้มอมยมีลิงมีฮายาเตะอาวากาศครับ มีเ so, อ็นโซมีแวนเก่งอยู่นนะดูดิคงว่าคุ้มแล้วห้า,าบาทได้ขน,น,น,นาดน,นี้ไวโอเลตชี่อะไวโอเลตนาคอนเซอร์ตินนา้อนลิจเซซี่อย่างสุดอะแล้วดูครับคุนมีเยอะมากนะพีโรก็มีเล่นนะไอ้น,นี่น่าจะนอ,อนนาน้วนะครับไม่มีคนเล่นเลย <Eternal S 1> อ,เอินเ n ีย b ทีมมม่มีพี่แจนเนี่ยนะครับวีดีน้อยฐามจิเ็ดตะกินคุมจัดมาดูว่านี่ไอดีนะครับก็ผมตื้อมาสองไอเดียก็มาใช้กันนี่ไอดีหนึ่งปึ๊บก็ทำเหมือนไอดีแรกครับก็บปีพัส,สดุ์ลงมาใส่ด้านล่างนะโ <Okay. S 1> อเคเข้ามาแล้วปึ๊บกดปิดโฆษณาหนึง่งมีนาคอส วิ่มีบัตเตอร์โอ้โหนาคอดไดเมนชั่นทุกคนชี้อ่ะมันแจกกันปะ่ะช่วงเนี้ยนาคอดไดเมนชั่นมันแจกป่ะเศร้าวะเนี่ยดู่านาคอดไดเมนชั่นคาร์มอนนี่คูคองเหมือนเดิมบัตเตอร์ไฟแค่นี้ก็คุมแล้วยังไงก็คุมแล้วเนไวโอเลต เล่นได้สบายครับ ID อีอนไกลไม่มีลักซอนแต่ถ้าโชคร้ายเจอ ID ออนเมื่อวานนี่ยวันนี้ก็จะเจอลักซอน,นครับ <are> แล้วแต่ดวงจริงครับผมจะเจอสต็อกครับก็ ID ประมาณนี้นี่แหละไม่ได้ห่างไกลมากนะครับอยู่ที่ดวงด้วยแล้วสองอดีนี้เดี๋ยวผมจะแจกนะครับเข้าในดิสก่อนนะผมจะแจกในดิสก่อนะอนะสองอดีนี้โอเคเจอกันครับทุกคนแจกได้สองอดีนะอย่าลืมนะ